นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินนำคณะต้อนรับอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ เวลา 10 นาฬิกาวันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 นายนพพร วุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พร้อมรองนายกเทศมนตรี เลขานายกเทศมนตรี ประธานสภา สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนกองงาน เทศบาลเมืองหัวหิน ร่วมกับนายสราวุธอินทเสน รักษาราชการแทนท้องถิ่นจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และผู้เกี่ยวข้อง นายรามสิงหาโสภิต ปลัดอำเภอหัวหิน ผู้อำนวยการโรงเรียนในสังกัดเทศบาล 7 โรงเรียน คณะครูและนักเรียนโรงเรียนเทศบาลบ้านบ่อฝ้ายร่วมต้อนรับ นายประยูร รัตนเสนี อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นพร้อมคณะ ผู้ตรวจราชการกรม ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย ผู้อำนวยการกองสิ่งแวดล้อมท้องถิ่น ผู้อำนวยการกองกฎหมายและระเบียบท้องถิ่น ผู้อำนวยการกองส่งเสริมและพัฒนาการจัดการศึกษาท้องถิ่น ผู้อำนวยการกองการเลือกตั้งท้องถิ่น ในการเดินทางเข้าเยี่ยมชมและรับฟังบรรยายโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School โรงเรียนเทศบาลบ้านบ่อฝ้าย ณ ที่ห้องประชุมนนทรีย์ชั้น 3 โรงเรียนเทศบาลบ้านบ่อฝ้าย โดยมีนายกเทศมนตรีกล่าวให้การต้อนรับและมอบของที่ระลึก นางสาวกนกวรรณไข่แก้วผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลบ้านบ่อฝ้าย บรรยายถึงแนวการบริหารจัดการขยะที่ได้รับรางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โครงการประกวดโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 5 ธันวาคม 2558 จากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เนื่องในวันสิ่งแวดล้อมไทย และวันอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หมู่บ้านแห่งชาติเมื่อปี 2558 นายจิรวัฒน์ พามณี ปลัดเทศบาล บรรยายสรุปเรื่องของระบบกล้องวงจรปิดเทศบาลเมืองหัวหิน ก่อนพาชมฐานกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียน จากนั้นนายนพพร วุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินได้พาคณะอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น เยี่ยมชมห้องควบคุมกล้อง CCTV ของเทศบาลเมืองหัวหิน ซึ่งได้ดำเนินการติดตั้งระบบกล้องวงจรปิด 116 จุด 463 กล้อง ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองหัวหิน โดยมีจุดที่สำคัญคือมีระบบค้นหาเลขทะเบียนรถ และระบบค้นหาใบหน้า ปัจจุบันได้ให้ความร่วมมือกับสถานีตำรวจภูธรหัวหิน ในการตรวจหาผู้กระทำผิดตามกฎหมาย หรือการตรวจสอบภาพอุบัติเหตุทางถนนได้อีกด้วย
มีร้านใหม่ ใช่ไหม?